สำหรับหนุ่มบอยปกรณ์นั้น เจ้าตัวไม่ค่อยจะออกมาเปิดเผยเรื่องราวของหัวใจกันมากนัก จนล่าสุดนะคะหนุ่มบอยปกรณ์ก็ออกมายอมรับตรงๆว่าตอนนี้กำลังจีบนักร้องสาวเฟยพรปวีอย่างจริงจัง ทางด้านของสาวเฟยเองนะคะ ได้เปิดเผยว่าตลอด 8 ปีที่ผ่านมาก็มีคนคุยๆบ้าง แต่ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ต่อไป ส่วนทางด้านของบอยปกรณ์ก็ต้องรอดูความประพฤติกันต่อไป แต่ก็แอบเซอร์ไพรส์ที่มีความเป็นบอยปกรณ์ที่รู้จักกันในสื่อ แตกต่างจากตัวจริงที่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกันเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจัง ซึ่งสาวเฟยเผยว่าหลังจากที่ได้ยินบทสัมภาษณ์ของบอยแล้ว รู้สึกว่าปกติบอยจะเป็นคนตรงไปตรงมาอยู่แล้ว เท่าที่รู้จักมาเขาไม่ใช่แบบที่หลายคนคิด เป็นเรื่องที่ต้องศึกษากันต่อไปสำหรับความรักในครั้งนี้